สวัสดีค่ะ พามาดู พามาดูจอมซนอีกนะคะ จอมซนเนี่ยตัวสีดำอยู่นี่ ตัวสีดำ จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋อุ้ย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  โดดดงดงเลย โดดดงดงดูกระโดดนะ ไม่ได้ เดินธรรมดานะ โดดเอาโดดเอาโอ้ยฟัดกัน ฟัดกันเบาๆหน่อย เอา เอา เอานอนแอ่งแมง นอนแอ่งแมงโอ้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 กล้องจับไม่ทันเลย กล้องจับไม่ทันเลย หืม เอาซ่อนแอบกันเล่นซ่อนแอบกันอีกแล้ว เล่นซ่อนแอบ หืมไปไหนละ ฮะ อยู่ไหนละ อยู่ไหนละ ไม่รู้ตัวไหนเป็นพี่เป็นน้อง <laughs> ตัวไหนเป็นพี่ตัวไหนเป็นน้องตัวนี้ยังหาอยู่ตัว เขาไปถึงนู่นแล้ว ยังหาอยู่นะคะยังหาอยู่ ฮะ ไข่เจียว ไข่เจียว เดี๋ยวไปหา มานี่แล้วมานี่แล้ว มานี่แล้วจ๊ะเอ๋ตัวสีดำ ตัวสีดำ <laughs> ตัวสีดำจ๊ะเอ๋ เอ๊ะ เดี๋ยวนี้ แม่หนีไปแม่หนีไปนอนอยู่ทางนู้นนะปวดหัวนะคะ แม่มุกปวดหัวแล้ว ปวดหัวเนี่ย เนี่ยไข่ดาว ไข่ดาวไข่เจียวตัวนี้ไข่นิ่น หรือไข่เยี่ยวม้านะคะ ไข่เยี่ยวม้า ไข่เจียวออกมาเร็ว กำลังซนนะคะกำลังซน เอ๊ะจ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ บ้านรก เขาเขี่ยอันนี้ออกนะคะเขาฝนเล็บแล้ว เศษกระดาษมัน หลุดออกมา จ๊ะเอ๋นี่ สองตัวนี้ สองตัวนี้ลายขาวน้ำตาลนะคะ เอาปีนไหวไหมปีนไหวไหมลูก เอาปีนปีนปีน เดี๋ยวสองตัว เล่นอยู่คนละฝั่งประตู อยู่คนละฝั่งกันอ่ะ เอาเอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยว วิ่งก็เร็วเร็ว จ๊ะเอ๋นี่นี่ทางนี้ทางนี้ น่าจะเป็น ตัวสีดำหรือตัวสีดำเป็นพี่ แล้วใครเป็นพี่กันแน่เนี่ยงงแล้วเนี่ย <laughs> ใครเป็นพี่กันแน่เนี่ย ไอ้ตัวนี้โอ้ย จริงแล้วก็ไม่อยากให้คนเอาไปหรอกนะคะแต่ว่า เราก็เนาะอย่างว่าแล้วเราไปทำงานไม่ ไม่ค่อยมีเวลาดูดูแล อ๋อไปอยู่กับคนอื่นคงจะดีนะลูกนะ เนาะ เขาเขาน่าจะดูแลหนูดีแหละเนาะใช่ไหมลูก อ่า ทำไมหลับตาข้างเดียวลูกตาเป็นไรหรือเปล่า เป็นไรหรือเปล่าลูกโอ้ยตาเจ็บหรือเปล่าน่ะ ฮะ เป็นไงอะ น่ะดูดูตัวนั้นดูตัวนั้น เนี่ยโอ้เข้าไปคงจะคิดถึงน่าดูเลย <laughs> ตัวนี้ตัวนี้แล้วก็ตัวนี้นะคะ ไงลูก เจ็บตาหรือเปล่า ฮะ หนูเจ็บตาหรือเปล่าโอ้ดู แล้วก็หลับตาข้างเดียวอะ ไข่เจียว ตาหนูไปโดนอะไรมา ฮะ เล่นโซนมากเลยนิ่งเลย นิ่งเลยอะ โอ้ยนอนเรียงกัน <laughs> นอนเรียงกันน่ารักจัง นอนเรียงกัน นอนด้วยกัน ไข่เจียวไข่เจียวเลิกซาเลย เลิกซ่าเลย ไปแล้วไปแล้วดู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  ไปนู่นละ ไข่มุกปวดหัว ไข่มุกปวดหัวเลย ปวดหัวเลยใช่ไหมไข่มุก ไข่เจียวไปทางนู้นละ ไข่มุกหนีลูก <laughs> อยู่ตรงนี้ตัวนึงเนี่ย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 ไปกวนแม่แล้วนะโอ้ย โอ้ยลงลงธรรมดา ลงธรรมดาไม่ได้นะตีลังกาลงเลย จะเอ๋ เออโดดโดดโดดดงดง เนี่ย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 ยอกยอกยอก ไข่มุกยอกลูกเบาๆหน่อย <laughs> ไข่มุกเขาก็ยังเด็กอยู่นะคะเป็นแมวเด็กอ่ะ เป็นแมวเด็ก อ่าฮ่าฮ่าฮ่าเดี๋ยวดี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  ดีดีลูกเล่นดีดี อ่าเล่นบอลไหมเล่นฟุตบอลไหม เล่นฟุตบอลไหมเอาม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 า เล่นฟุตบอลมามามา เนี่ยเอาไหมเอาไหม เล่นบอลไหมเอาไหม มุดไปทั่วเลย อืมอืมอ่ะอ่ะอ่ะไข่มุกไข่มุกเล่นบอลไข่มุก เออ ไปไหนแล้ว เอาหายหมดเลย หายไปไหน อยู่ใต้โต๊ะนะ อ่าเล่นบอลเล่นบอล เล่นบอล ในคนละทิศละทางเอาตัวนี้ <laughs> ตกลงมา ตกลงมาจากตรงไหนอะเมื่อกี้นะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหยอกกัน เอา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  เอาเอาเอาโอ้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  โอ้โอ้โอ้ โอ้โหเล่นกันดีๆนะระวังเล็บโดนตากันนะ เอาเอาเอา เอาเข้าไปเอาเข้าไป เอาเอาปีนดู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  ระวังระวังหน่อย โอ้ยเล่นแรงกันจัง เล่นแรงกันจังเอาเอาโอ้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  เอาดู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  กระโดดไปกระโดดมา โดดไปโดดมาเอา เอา อุ้ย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  อุ้ย แม่หนีไปนู่นแล้วแม่ไข่มุกหนีไปแล้ว <laughs> ไข่มุกปวดหัวนะคะหนีไปนู่นแล้ว เอาเอาเอาโอ้ยเล่นกันสนุกสนาน เล่นกันสนุกสนานใหญ่เลย เอาเอาเอา โดดโดดโดด <laughs> โอ้ยผ้าม่านจะขาดไหมเนี่ย ฮะผ้าม่านจะขาดไหมเนี่ย ออกมาเร็ว ออกมาเร็วไข่ดาว ไข่ดาวนี่ไข่เจียวอยู่นี่นะคะไข่เจียว ไข่เจียว เจ็บตาเปล่าลูกเดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยดูอีกทีหนึ่งค่ะโอ้ย เนี่ยชอบอยู่ที่มืดๆออกมาออกมา ค่ะขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะขอบคุณที่เข้ามาชมเด็กๆนะคะ สวัสดีค่ะกันลูกเน่จะเอจะเอ สวัสดีค่ะเอาหนีไปแล้ว